พี่น้องตำบักหุ่งพี่น้อง
แม่นบ่
อย่างนอกมาเนาะ
เมาเราบอก
แล้วเราบอกหลายเทื่อแล้วว่ามากินข้าวดงให้ลิ้นให้เพิ่นซะก่อน
มันก็ความ
บ่ลิ้นให้เพิ่นจักเทื่อไม่จะกินโลดติไม่จะกินโลด บอกเลยว่าเสื้อ
น้ำซ่าเฮียพี่น้อง น้ำซ่าเฮีย
นี่นะเขาบอกว่าสิเอานี่ไปนี่เอาถาดมาใส่ตำหู
พบกับช่างน้อยพาเพลินพี่กรพี่น้อง วันนี้มากินข้าวปลาเลยพี่น้องเด้อย่างปูย่างปลาที่ตำบักหุ่งกินข้าวปลาพี่น้องมากับเจต้อยเบวันหน้าครับผม
จ้ะสวัสดีค่ะ
เขาอยู่ท้องหน้าเขาคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย
กินข้าวปลากับหลานนี่คือเก่าคือเคยเนาะค่ะ ต่อไปนี่ บัดนี้สิให้สร้างหน่อยเด้อค่ะ เป็นผู้ย่างค่ะ เพราะว่ามีต่อยย่างบ่สุก ย่างบ่สุกนะสร้างหน่อยเป็นผู้ย่างเนาะค่ะ เดี๋ยวสิไปเตรียมแนวอื่นเนาะค่ะเนาะ
ปลาเค็งพี่น้องตัวใหญ่ๆสดๆ เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวปลากัน เกี่ยวปลาเข็งตำบักหุ่งพี่น้อง หอยก็มีพี่น้องหอย เขาอยู่ทงหน้าบรรยากาศบ้านเฮาพี่น้อง กินน้ำกันเด้อครับเด้อ
อยู่ในหมองตู่มัน
เข็ง ตัวงามๆตัวนี้สดๆเลย
ตำบักหุ่งพร้อม
มันสดๆอยู่
ปลาสดสดๆจ้า
สดจ้า
ว่าสิมาอันเอาผักกับลูกปลาเขาเฮ็ดอีหยังก็เล่นอีแล้วเป็นคนลูกปลาพอดี
บอกแม่นวลนี่แม่เนี่ย
มีหมูน้ำเด้อพี่น้องเด้อหมูย่างพร้อมพี่น้อง
มาสอนไปกัน
เมนูหนึง
เขาอยู่ช่วงหน้าบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยมาน้ำกันกินน้ำกันนะครับเด้อ เขาจะทำทามกัน ตำบักหุ่งปิ้งหมูพี่น้องบรรยากาศบ้านเฮา บรรยากาศทุ่งนา
ตามมาสั่นเดี๋ยวขอบคุณมากินน้ำมาสั่น ตามมาสั่นคืออยากกินตำหูสิไปหาหูไปตำมาเห็นแล้วดิสิมากินตำหู
ไปเด็ดอันพากันนี้
ครับพี่น้องบรรยากาศทุ่งนาบ้านเฮาพี่น้อง แดดลมลมตก
พูดยักษ์ก็หม
กินข้าวปลาน้ำกันนะพี่น้องเด้อครับผมครับ กำลังย่างปลาอยู่พี่น้องนะครับ
หมอยค่ะ
ปลาเข็งครับผม ย่างปลาเข็งต้มบักหอย ย่างหมูครับพี่น้องวันนี้มากินข้าวปลาพี่น้องบ่ได้ตึ้งเฮ็ดหรอกครับปลาเข็งสดๆครับผม
นี่ครับ เป็นต่อยจะมีมุมหอยมากครับต้องหันดี
นี่ตำหุ่ง
หอยพี่
ครับนี่แม่ต้อยนะครับ
ดีค่ะ
แม่ต้อยนี่ผู้ฟ้านบักหุ่ง
ตามน้ำเด้อจ้า
นี่ผู้ฟ้านบักหุ่งครับผมฟ้านบักหุ่ง
แซ่บ
บอกไปว่ามาแต่โง่มาขายของปูนที่เกาพี่น้องมีฮอลอยนะครับ
บรรยากาศ
ผักแกะได้
บรรยากาศตำบักหุ่งครับนะครับบักหุ่งโอ้บักหุ่ง
ฮัลโหลฮัลโหลมามามานั่นสัมภาษณ์
เอาล่างแล้วบ่พักกันนะ
ล่างแล้ว มาสัมภาษณ์แน่แล้ว
พักคืองานอยู่พักไหม
สัมภาษณ์ไม่ต่อยเนี่ยวะ
แล้วสั่งใหม่
โอ้ ย
ได้เลยครับ
ค่ะ อ้าวเอาให้เพิ่นตำบักฮุ้งบัดนี้เดี๋ยวมันสิบ่ได้กินตำบักฮุ้ง
ครับ
ให้เพิ่นตำบักฮุ้งก่อนเอาฮัลโหลโปข้าวไปตำบักฮุ้งก่อนเนาะค่ะเนาะ
ครับพี่น้อง
กันพี่น้อง
พี่น้อง
สวนนี่ลุยเลยก็เลย
พี่น้อง
ค่ะ
ขัวบังหอยพี่น้อง
ขัว
ขัวบังหอยครับ
ขัวบักหอย
ครับแม่ว่าหน้าขัวบังหอยพี่น้อง
สวัสดี สวัสดีวันตรุษจีนนะครับ
ขัวบังหอยครับ
แบบ บ้านๆแบบทุ่งนาทุ่งนา <coughs> แบบทุ่งนาโลดค่ะขัวแบบทุ่งนาเฮา
กำลังขัวบักหอยนะครับ
อันคือแบบว่าอย่าว่าเอาไม้ใส่เด้อค่ะเนาะเพราะว่าเอานี่ใส่ก็ได้เพราะว่า
ธรรมชาติพี่น้องธรรมชาติ
เป็นธรรมชาติของอยู่ทุ่งนาเนาะค่ะเนาะ
ขัวบังหอยพี่น้องหอยตัวเนื้อล้วนนะครับ
อันนี้ก็เป็นไม้ไผ่เฮาซื่อๆดอกบ่เป็นหยังดอกเพราะว่ามันอยู่ตรงหน้า
ปลาเข็งกับซุกแล้วได้พี่น้องปลาเข็งครับปลาเข็งกับซุกแล้วครับ
ตำหมูตำหมูปลานะครับ
พี่น้องตำบักหุ่งพี่น้องอย่างนอกมาเนาะ
เมาเราบอก
แล้วเราบอกหลายเทื่อแล้วว่ามากินข้าวดงให้ลิ้นให้เพิ่นซะก่อน
มันก็ความ
บ่ลิ้นให้เพิ่นจังเทื่อไม่จะกินโลดติไม่จะกินโลด บอกเลยว่าเสื้อ
น้ำซ่าเฮียพี่น้อง น้ำซ่าเฮีย
นี่นะของเราสิเอานี่ไปนี่เอาถาดมาใส่ลำหู
พี่น้องตำบักหุ่งจะแซ่บจะแซ่บพี่น้อง
สวัสดีบ่เป็นจังเทื่อ
เด้อพี่น้อง ใกล้ซุปไปไม่มันหน้า
ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วฟดบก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 แล้วค่ะ
ไม่น่าขัวหอยแล้วครับเด้อ
ฟดบกบกแล้วค่ะซาขัวหอยค่ะ
ครับซาขัวหอยครับผม
หาหอยเน่า
เสียมันน้ำแนวทาหอยเน่าท่าน
เดี๋ยวมึงแน่มันตัวเองมันเน่า
โอ้ย
อันไหนเน่า
ก็น่านั่งเบิ่งกันน่า
ตัวไหนเน่า
ตัวใดเนาะมันเน่า
อันนี้ก็บ่ได้เน่า
มันบ่เน่าเด้อล่ะเบิ่งแน่ล่ะนั่นเปิดฝาได้
อ้วนๆเนอะ
เน่าบ่นี่
ห่วย บ่แม่นทั้งใต้บ่เนาะน่ะเน่าวัดบ่ทันได้อาบน้ำตั้งแต่มื้อจับฉลากปีใหม่พุ่นพี่น้อง โอ้ย ของเจ้าของมาจับพี่น้อง บักหอยกับ บักหอยกับบ่ได้เน่านะพี่น้อง
ยังล่ะ
เหม็นนั่นหอยเน่าแต่ว่าบักหอยเปิดฝามันก็ยังดีๆอยู่ นั่งลงเสียล่ะ
นั่งลง
เอาไปคือแห้งค่ะ
สงสัยสิ เหม็นบักหอยอยู่ในใต้ขี้ดินค่ะ ในใต้ขี้ดินเหม็นบักหอยใต้ขี้ดินค่ะ
ครับผม นะครับพี่น้องบรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องกินข้าวนำกันพี่น้องมีความสุขไปอีกแบบพี่น้อง
เดี๋ยวซิมซิมหอยใหม่เด้อของ
นี่ครับ ครับผม บรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องนะครับกินข้าวอยู่ทงอยู่ท่าพี่น้องเอ้ย บรรยากาศแดดร่มลมตกพี่น้อง ให้พาพี่น้องไปดูบรรยากาศกัน
จัดอยู่พี่ดีๆมากินอยู่เอาสิได้กินแม่
บรรยากาศ บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องครับ อากาศยามแลง ตะเว็นกำลังตกพี่น้อง ตะเว็นกำลังตกครับ
มันก็บ่เหม็นได้ล่ะ
กินตำบักหุ่ง ปิ้งปลาเข็ง ขั่วหอยครับพี่น้อง ครับ กินนำกันนะครับเด้อ ครับ บรรยากาศบ้านเฮาครับผม
มันก็ฟ้าดี
ลมวีวีเด้อพี่น้อง กำลังลมวีวี กำลังเย็นๆ ครับผม
สงสัยสิเหม็นบักหอยอยู่ใต้
มาพี่น้อง สุกแล้วพี่น้อง มากินนำกันพี่น้องเด้อ นะครับ ตำบักหุ่งครับพี่น้อง ย่างไปกินนำกันนะครับเด้อ ครับ บรรยากาศมันบ้านเฮาพี่น้อง น้องปลาเข็งครับ ปลาเข็งตัวใหญ่ครับผม ปลาเข็งครับ ตัวใหญ่ๆ พี่น้องนะ เออ นะ สุกดีครับผม มากินด้วยกันนะครับเด้อ บักหอย หอยตัวก็ด่วนนะครับพี่น้อง ครับ
นี่
แบบแซ่บ
ได้ไหม ได้
เอาพี่น้องกินตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่งเป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บครับ นะครับเด้อ
ฮัลโหล ได้
แซ่บครับ แซ่บ
กิน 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 ห่อ ห่อ ห่อ
มาเด้อ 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 ครับพี่น้อง
อันนี้จาน
วันนี้กะทิ ช่างน้อยกะทิขอปิดคลิปไปส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ ขออนุญาตพี่น้องกินตำบักหุ่ง กินปิ้งปลากันครับ ครับ นะครับ นะครับเด้อ กินด้วยกันพี่น้อง พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้กะทิขอปิดไว้เท่านี้ก่อน สวัสดีครับ